สวัสดีครับพี่น้องนะครับ กดเข้า YouTube ไปเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ มีวิธีส่งลิงก์นะครับ นะครับ มาดูนะครับ มีคนคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับเนี่ยว่าไม่เป็นครับอย่างเงี้ยลองดูเนี่ยคนคอมเมนต์ว่าไม่เป็นครับอย่างเงี้ย นี่ มีวิธีการนะครับ เนี่ยมีวิธีการนะ ส่งลิงก์นะครับ ส่งลิงก์ทุกอันเลยนะครับ ส่งลิงก์ทุกอันเลยนะครับ มาดูเลยนะครับ เอาช่องผมก็ได้นะครับ ส่งลิงก์ได้ทุกวิดีโอเลยนะครับ นะครับคุณผู้ชม นะ ปึ๊บเนี่ยกดคำว่าแชร์ แล้วกดคำว่าคัดลอกลิงก์ อย่างนี้ก็มีวิธีนะครับ เนี่ยอย่างนั้นแล้วก็กดค้าง กดค้างเนี่ย กดคำว่าว่าง เนี่ย กดคำว่าค้นเลย โอเคเนี่ย มันก็เป็นวิดีโอของผมมา ขอโทษนะครับ สายชาร์จหลุดนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นมานะครับ เนี่ย ใครสำหรับชอบวันนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้เบนดี้วิธีส่งสอนวิธีนะครับ สำหรับต่อไปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย